ผมคิดว่าเราได้มีการแถลงข่าวมีความชัดเจนว่า ทั้ง3องค์กรของภาคเอกชน ซึ่งก็ครอบคลุม ภาคเศรษฐกิจของไทย เรากังวลเสถียรภาพทางการเมือง เพราะว่าเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยจะมีผลต่อความเชื่อมั่น มีผลต่อ เศรษฐกิจ นะครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ย แน่นอนครับ ถ้าถามถึงเรื่องของการเมืองว่าการเมืองเป็นยังไงทางกกร.เราคงไม่ได้เกี่ยวข้อง นะครับ แต่ว่า เราไม่ได้อยู่ในขบวนการเหล่านั้น แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีผลกระทบ ต่อภาคเศรษฐกิจ เราจึงต้องมาพูดในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เป็นการสะท้อนให้เห็น ภาพจริง ๆ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็พอนึกภาพออกแล้ว แต่เราก็จะบอกว่ามันมีปัญหามากมาย ที่ขณะนี้ประเทศไทยเราเนี่ยทางด้านเศรษฐกิจกำลังเผชิญอยู่นะครับ และรวมทั้งถึงแม้ว่า reciprocal tariff ที่เราได้เจรจาสหรัฐอเมริกาจะได้ 19% เนี่ย แต่นั่นเป็นแค่ แนวทาง แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขที่จะต้องเจรจาในรายละเอียดอีกมากมาย ซึ่งขณะนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เดินหน้าไปถึงไหนเท่าไหร่นัก ถึงแม้ว่าจะมีคณะทำงาน ซึ่งเป็นข้าราชการประจำเนี่ยทำงานอยู่ แต่แน่นอนครับ เขาก็ยังอยากจะได้คนที่มีอำนาจ แล้วก็คนที่คุยกันสามารถตัดสินใจได้นะครับ
วันนี้การที่มันคาราคาซังแบบนี้เนี่ยมันอันตรายที่สุดความไม่ชัดเจนมันอันตรายที่สุดถ้ามันชัดเจนจะยุบสภาไปก็ยุบไปก็รีบเลือกตั้งเร็ว หรือรัฐบาลเร็ว ถ้าไม่ได้ยุบก็ทางรัฐบาลรีบตั้งครม.ด่วนมาทำงาน มันได้ทั้งสองข้าง ดีกว่ามันอยู่เฉยๆคาราคาซังอย่างเงี้ยวุ่นวายหมดข้อสำคัญคือเราต้องการรัฐบาลที่มาทำงานร่วมกันทุกวันนี้ ปัญหาการเมืองเอกชนไม่ได้หยุดทำงานเลยก็ทำต่อไปเรื่อยเพราะว่าเศรษฐกิจของโลกเราสู้ต่อไปเรื่อยทำงานร่วมกับข้าราชการประจำหน่วยงานก็ไม่ได้ทำตลอด นะครับทีนี้ต้องการรัฐบาลต้องฝ่ายทางการเมืองผู้เป็นการกำหนดนโยบายเพราะมันมีหลายนโยบายที่จะเป็นนโยบายใหม่ ซึ่งอาจต้องมีการตกลงให้เรียบร้อยก่อนกับทางนโยบายคือรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอันนี้คือสิ่งที่อาจจะเกิดการชะงักงันบ้าง สำหรับโปรเจกต์ใหม่ๆ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ